หากจากกันวันนี้เราสัญญา วันเวลาพรุ่งนี้นัดพบกัน ใต้ร่มเงาไม้ริมชายฝั่งนั้น ที่เก่าเวลาเดิม
พัชรา แวงวรรณ นักร้องสาวเสียงหวาน ราชินีเพลงเศร้าเมืองไทย เกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ที่จังหวัดนครราชสีมา โดยความที่เป็นคนรักในเสียงเพลงมาตั้งแต่วัยเยาว์ เธอจึงเริ่มเรียนร้องเพลงตั้งแต่อายุ เก้า ขวบ จนเมื่อเธออายุได้ สิบเจ็ด ปี เอ๋ พัชรา แวงวรรณ จึงเริ่มร้องเพลงเป็นอาชีพครั้งแรก เพื่อหาเงินช่วยเหลือมารดาที่แยกทางกับบิดาตั้งแต่เธออายุเพียง ห้า ขวบ
วันเวลาพรุ่งนี้นัดพบกัน หากจะมีนัด เธอต้องบอกฉัน ที่เก่าที่ไม่นั้น ที่ไหนก็เหมือนกัน แต่ฉันต้องคนเดิม ความรักแม้นว่าใครได้ผูกพันซึ้งใจซึ้งกัน แม้นคนนั้นอยู่แสนไกล
พัชราเข้าวงการจากการชักนำของสมาชิกวง The Ovation วงดนตรียอดนิยมในยุค แปดสิบ และได้ออกอัลบั้มชุดแรก รักและคิดถึง ในฐานะนักร้องนำวง The Ovation กับบริษัทนิธิทัศน์โปรโมชั่นจำกัด ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
อย่าร่ำแรมรา เหมือนจันทร์ร้างแรมฟ้าหมู่ดาวในนภาพากันมองมน ใจของฉัน เฝ้าเพ้อรำพันเฝ้าคร่ำครวญหา คิดถึงเธอทุกครา แม้นยามหลับตา ก็เห็นภาพเธอ
ด้วยน้ำเสียงหวานๆใสๆปนแหบเล็กๆ อันเป็นเสน่ห์ที่เป็นเอกลักษณ์ของเธอ พัชรา แวงวรรณ หรือเอ๋ กลายเป็นนักร้องในดวงใจของแฟนเพลงอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะเพลงช้าๆ ซึ้งๆ ที่เธอถ่ายทอดออกมาได้อย่างไร้ที่ติ อัลบั้มรักและคิดถึง โด่งดังทั่วบ้านทั่วเมือง มีเพลงฮิตอันดับหนึ่ง อย่างเพลง รักและคิดถึง และขอเป็นเพื่อนใจ
จะมีใครเป็นเช่ ฉัน ถูกรักผูกพันเฝ้าแต่ฝันคอยวันชื่น จากเหมือนรักที่ใครอื่นๆเขาพบแต่ความหวานชื่นสุขสมใจ เมื่อฉันพบเธอ ฉันเกลียดถนน เพราะทำให้เราสองคน ต้องพรากจากกัน
จากนั้นพัชราได้ออกอัลบั้มกับ The Ovation อีกสี่ชุด อันได้แก่ อัลบั้มที่เก่าเวลาเดิม
ฉัน
รักเธอเสมอ
ตะวัน
รักข้ามขอบฟ้า และรักไม่รู้จบ ซึ่งล้วนแล้วแต่ได้รับการตอบรับอย่างอบอุ่นจากแฟนเพลง พัชราแวงวรรณกับ The Ovation มีเพลงฮิตมากมาย อาทิ ที่เก่าเวลาเดิม หลงทาง อย่าให้เป็นเช่นนั้นเลย รักเธอเสมอ และเพลงอื่นๆอีกนับไม่ถ้วน
สมองเหมือนดับหยุดความเพ้อเจ้อ เกลียดทุกคนที่ใกล้เธอ ปล่อยฉันละเมอ เดียวดาย ลืมเธอดวงใจอย่าได้คิดเลย ลืมวันคืนที่เคยชื่นเชยชิดกัน คิดเสียว่า นั่นเป็นแค่เพียงฝัน จงให้มันผ่านไป
เมื่อความเป็นเพชรในตัวเธอได้เปล่งประกายจนระยิบระยับ พัชราแวงวรรณได้ออกอัลบั้มเดี่ยวอัลบั้มแรกในชีวิต และโด่งดังเป็นพลุแตกจากเพลง ลืมเสียเถิด เพลงเอกของอัลบั้ม เพียงดวงตาและรอยยิ้ม
อย่าฝังใจ ไปจำ จงคิดว่าเราสองสร้างบุญมาด้วยกันแค่นี้ขอบใจคนดี ที่ให้สุขฉัน เราจากกันมันสายเกินใจผูกพันกลับเธอจอมขวัญเดี๋ยวคนนั้นเขาจะคอย ไฟ มอดลงยังคงทิ้งรอยเท่ ทาง เธอตัดสัมพันธ์นั้นขาดเยื่อใย ไม่มีเหลือเลยแม้เพียงเศษเสี้ยวแห่งใจ สลัดตัดรอนฉันไปทั้งยังรักอยู่
ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ผลงานชุดที่สอง ไม่รักไม่เจ็บ ออกวางตลาด และได้สร้างปรากฏการณ์ยอดขายถล่มทลาย ได้รับการตอบรับจากแฟนเพลงอย่างท่วมท้น มีเพลงดังยกอัลบั้ม ทั้ง สิ้นเยื่อขาดใย รักร้าง สองใจเรา ถอนใจไม่ขึ้น แรงแห่งความคิดถึง รวมทั้งไทเทลแทร็กอย่างเพลง ไม่รักไม่เจ็บด้วย
อยากลืมลืมคนที่เคยทำให้เราเจ็บปวดร้าวระทมทุกรา หลอกลวงดวงใจเราดุจดังคนไม่มีค่ากล้ำกลืนน้ำตาช้ำระทม
ต่อมา พัชรา แวงวรรณ ได้ออกอัลบั้มเดี่ยวกับนิธิทัศน์โปรโมชั่นอีกหลายอัลบั้ม ได้แก่ อัลบั้มเพราะเรามาทีหลัง กล้ำกลืน แอบช้ำ
ทนทำใจไม่อยากให้ใครได้รู้ว่า
ขื่นขม คลื่นซัดใจ ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นอัลบั้มยอดนิยมทั้งสิ้น มียอดขายไม่ต่ำกว่าชุดละแสนตลับ โดยเฉพาะอัลบั้มชุด กล้ำกลืน และแอบช้ำ ที่ทำยอดขายรวมกันกว่าล้านตลับ มีเพลงช้ำรักอันดับหนึ่งที่ยังประทับใจแฟนๆจนทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็น แอบช้ำ กล้ำกลืน ประท้วงใจ ใครคนหนึ่งถึงใครสักคน และอีกมากมาย
ถ้าใครคนหนึ่ง หรือใครสักคน เกิดสับสนวุ่นวายในจิตใจ
คุณวิเชียร อศิวกุล ประธานบริษัทนิธิทัศน์โปรโมชั่น เคยให้สัมภาษณ์ถึงเพลงของพัชราว่า เป็นเพลงเศร้าแบบซึ้งๆ ที่ไม่มีใครสามารถร้องได้อารมณ์แบบเดียวกับเธอ พัชรา แวงวรรณ มีบทเพลงดังๆมากมาย จนได้รับการขนานนามว่า ราชินีเพลงเศร้าของเมืองไทย หรือ Queen of Sorrow รวมทั้งยังเป็นเจ้าของสมญานาม แหบเสน่ห์อีกด้วย
ลมเอ่ยเจ้าหอบรักมาให้ใคร จงพัดกลับไป เพราะดวงฤทัยข้าไม่ต้องกา
พัชรา ลั่นทม ชบา และราตรี คืออีกหนึ่งความสามารถที่พัชราได้ถ่ายทอดออกมาอย่างงดงาม ด้วยน้ำเสียงอันมีเสน่ห์ของเธอที่มีทั้งความหวานเจือความเศร้า เมื่อมาขับร้องเพลงลูกกรุงอมตะ อาทิ ขวัญเรียม ลมจ๋า เสน่หา คนเดียวในดวงใจ และตีความหมายใหม่ในแบบของเธอ จึงได้ออกมาเป็นผลงานที่ยิ่งฟังยิ่งกลมกลืน ยิ่งฟังยิ่งกลมกล่อมได้อรรถรส
กลัวจนหรือไทยไม่กล้าชื่นชม คิดถึงเมื่อก่อนที่ไม่ย้อนหวนมา เจ็บใจตัวเราแสนเศร้าหนักหนา อาจเป็นเวรกรรมชักนำให้รักนั้นมา แล้วก็พาดวงใจ ฉันไปพบเธอ
แม้คุณเอ๋จะจากเราไปแล้ว เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่เมืองริเวอร์ไซด์ มลรัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา แต่ผลงานของเธอยังอยู่ในดวงใจของแฟนเพลงเสมอ พัชราแวงวรรณเป็นคนน่ารัก ร่าเริง มีอารมณ์ขัน กตัญญู และเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานการจากไปของเธอ ถือเป็นความสูญเสียของวงการเพลงไทยและแฟนเพลงเป็นอย่างยิ่ง ขอเชิญคุณผู้ชมมาร่วมเก็บความรักและคิดถึงเธอไปพร้อมๆกับเรา ณ บัดนี้